สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เป็นเรื่องเกี่ยวกับนะฮะท่านรองนายกภูมิธรรมครับได้ออกมาซักนะฮะออกมาซัดนะครับพรรคก้าวไกลครับว่ามันเรียกว่าเป็นพวกปากว่าตาขยิบนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายความเคลื่อนไหวของพรรคฝ่ายค้านนะครับที่สร้างแรงสะเทือนทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องออกมาแก้ต่างชี้แจงวุ่นทุกวันนะครับแต่สำหรับอดีตคู่เลิฟนะครับเมื่อครั้งเนี่ยจับมือจัดตั้งรัฐบาลแต่ไม่สำเร็จครับอย่างพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลนะฮะคราวนี้เขาเรียกว่าคงถือเรียกว่าเหลืออดครับรองนายกภูมิธรรมมีการออกมาซัดแรงว่ามีบางพรรคเนี่ยปากว่าตาขยิบครับในประเด็นนี้นะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับมีการแคปภาพนะฮะแล้วก็พร้อมระบุข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X นะฮะใน Account ส่วนตัวนะครับว่าผมไม่สบายใจผมไม่สบายใจผมไม่สบายใจแล้วก็ผมไม่สบายใจครับการพูดใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยโดยพูดความจริงไม่หมดเนี่ยหรือพูดแค่เพียงครึ่งเดียวครับเราทำงานให้ประชาชนนะครับไม่ใช่ทำให้พรรคตัวเองแบบเอาข้อเท็จจริงมาใส่ร้ายพรรคอื่นเพื่อชัยชนะของพรรคตนครับฝากหัวหน้าพรรคนะฮะดูแลคนของตนอย่างจริงจังด้วยนะครับบอกว่านี่เป็นปัญหาทางด้านจริยธรรมเลยนะฮะท่านภูมิธรรมบอกเตือนครับว่าอย่าปากว่าตาขยิบครับทั้งนี้ฮะในยังไม่นับเรื่องเกี่ยวกับการอภิปรายในสภาด้วยนะครับที่มีการฟาดฟันกันรุนแรงในสภาครับระหว่างนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับนายภูมิธรรมนะครับที่เรียกว่าทำเอาบรรยากาศร้อนแรงที่สุดในรอบสัปดาห์ทีเดียวครับในการประชุมสภาครับโดยเฉพาะประเด็นที่มีการพาดพิงถึงเรื่องของการรักษาอาการป่วยของนักโทษชายทักษิณนะครับเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนและบรรยากาศในช่วงนั้นครับ
กรณีที่ท่านพูดถึง ความเสมอภาคเท่าเทียม แล้วก็พูดถึง ชั้น 14 นะครับ ผมก็เข้าใจว่าท่านก็ ผมรู้สึกเหมือนกันแบบเดิมเหมือนกับเรื่องรัฐธรรมนูญมาตราหมวด1หมวด2ผมว่าท่าน ไม่ได้ทำความเข้าใจในรายละเอียดของกฎหมายที่ออกมาเรื่องนี้ให้ชัดเจน ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกเป็นแบบนี้ผมคิดว่า กฎหมายฉบับนี้เขาออกมาเพื่อให้เกิดความเสมอภาคเท่าเทียมนะครับ ไม่ได้เกิดในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ไม่ได้เกิดในสมัยรัฐบาลนี้ เกิดมาก่อน เกิดมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วด้วยซ้ำไปซึ่งอันนี้ก็ต้อง ยกให้เป็นความดีของรัฐบาลที่แล้ว